สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น ทิปเล็กๆเกี่ยวกับกล้องRicoh GR III นะครับ โดยวันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า เราจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวกล้องได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับกล้องRicoh GR III นะครับ เราต้องเข้าไปเช็คตัวเฟิร์มแวร์ของ ตัว Ricoh ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เป็นเฟิร์มแวร์เท่าไหร่นะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆครับ ก็กดไปที่ตัวเมนูนะครับ แล้วก็หาเมนูฟังก์ชันที่เป็นรูปกุญแจครับ ประแจครับเนี่ยประแจ ล่างสุดนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาครับที่ตัวนี้ครับ Firmware Info and Option นะครับ มันจะอยู่ล่างๆเนี่ยครับ ถ้าเราหาใช่ไหมครับ มันจะอยู่ ล่างๆเลยประมาณนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้กล้องของผมนะครับ เฟิร์มแวร์ของตัวผมอยู่ที่เวอร์ชัน1.20 นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีถึงเวอร์ชัน1.31 ออกมาแล้วนะครับ ต่อมาก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์ของกล้องมาก่อนนะครับ วิธีง่ายที่ผมทำก็ Google นี่แหละครับ ช่วยเราได้ก็ GR3 ไปเลยนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาหาที่เป็นเว็บไซต์ของทางการของเขานะครับ คือเว็บไซต์ตัว Ricoh Image Japan ตัวนี้นะครับ CO Japan ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้นะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บเป็นตัวของตัวกล้อง GR3 นะครับ ก็มันก็จะมีเมนูหลายเมนูนะครับ แต่ ง่ายๆครับ ถ้ามีข่าวอะไรเขาจะมาข่าวขึ้นตรงนี้นะครับ ซึ่ง ผมเลื่อนลงมาก็คือเจอตรงนี้ครับ เป็น อัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน1.31 นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ มันก็จะบอกรายละเอียดว่าเวอร์ชันนี้แต่ละเวอร์ชันน่ะมันมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ อย่างเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันRX Multiply Exposure นะครับ พวกนี้ต่างๆ จะดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ มันก็จะมีขั้นตอนเงื่อนไขต่างๆ ให้เรานะครับ อ่านก่อนก็ได้ ถ้าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรครับ ก็กด I am agree start download เลยครับ ปึ้ง ไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ ก็จะอยู่ประมาณ 25 เมกนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip ตัวนี้มาครับ ก็ทำการแตก zip ก่อนก็ง่ายๆครับ ก็คลิกขวาเลย ก็ใช้วิธีแตก zip ธรรมดา ปึ้ง เสร็จแล้วครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดลงไปก่อน ในโฟลเดอร์นี้นะครับ มันก็จะมีไฟล์ .bin นะครับ .bin นะครับ ซึ่งเป็นเฟิร์มแวร์ของตัวนี้นะครับ เราก็ทำการ Copy ครับ Copy แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวการ์ดของเรานะครับ การ์ดตัวนี้ก็อยากให้แนะนำให้ format ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เอาการ์ดตัวนี้ไปใส่ในตัวกล้อง Ricoh GR III นะครับ ไปใส่กันเลยครับ ต่อมานะครับ เราก็กลับมาที่กล้อง Ricoh GR III นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการเอาการ์ดใส่เข้าไปในตัวกล้องแล้วนะครับ วิธีใส่การ์ดก็ง่ายๆครับ มันจะอยู่ข้างล่างนี้ครับ อยู่กับตัวแบตเนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปปกติครับผมนี่ครับใส่เข้าไปปกติ ไม่มีอะไรยากครับ กล้องตัวนี้มันจะเป็นกล้องแบบ easy easy ง่ายๆครับ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการกดอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับทำยังไงอัปเดตเฟิร์มแวร์ทำยังไงใช่ไหมครับ เราจะใช้ปุ่ม 2 ปุ่มในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ คือปุ่มปิดเปิดครับ on off ตรงนี้ครับ แล้วก็ปุ่มเมนูตรงนี้ครับ อีกครั้งนะครับ เราจะใช้ 2 ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม on off ตรงนี้ครับ ปุ่มปิดเปิด แล้วก็ปุ่มเมนูครับ โดยเราทำการนะครับ คือกด 2 ปุ่มนี้แช่พร้อมกันนะครับ กด 2 ปุ่มนี้แช่พร้อมกันนะครับอ่ะ เราจะมาดูกันเลยว่าเราทำไงใช่ไหมครับ ก็กดพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ให้กล้องโฟกัสก่อน ก็กดเลยครับ มันจะเกิดไฟสีเขียวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเมนู Update the Camera Firmware นะครับ ก็จะมีการ เมนูขึ้นมาเราก็ใช้กดตรงนี้ครับเห็นไหมครับปุ่ม dial ตรงนี้ที่เราหมุนนะครับกดขึ้นวงนะครับ อีกครั้งนะครับทำไงใช่ไหมครับ เราใช้ 2 ปุ่มนะครับกดปุ่ม ปิดเปิดแล้วก็ปุ่มเมนูครับพร้อมกันนะครับone two three กดแช่ไว้นิดนึงนะครับจะมีไฟสี เขียวขึ้นนะครับเป็นกระพริบในการตรวจหาเฟิร์มแวร์ในตัว SD card นะครับ อันนี้ผมกดเร็วไปหน่อยนะครับ ขอโทษที นี่นะครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วครับ อย่าลืมชาร์จแบตให้เต็มนะครับ ทีนี้ผมก็ กดเลื่อนขึ้นนะครับให้เกิด ไปที่ปุ่ม Extreme Cut นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ปึ๊บรอสักครู่ครับ เฟิร์มแวร์ก็จะถูกการอัปเดตนะครับทีนี้นะครับเราก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับ เราก็ไปเช็คที่ตัวเมนูครับผมว่าตอนนี้เฟิร์มแวร์ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะเห็นไหมครับ เฟิร์มแวร์ของผมกล้องนี้อยู่ที่ 1.31 เรียบร้อยครับผมอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วครับผม แค่นี้ครับง่ายๆครับ สำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์กล้อง Sony กล้อง <laughs> Ricoh GR III นะครับพูดผิด โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจะพยายามหาคอนเทนต์เกี่ยวกับกล้องตัวนี้มาลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดี